เกษตรต้อมนะครับ เอ่อ เมื่อวานผม ไปตักปุ๋ยใส่ถุงนะ ขนาดถุงใหญ่เลยเกือบเกือบสิบถุง แล้วก็ปวดหลังมากๆเลยแน่นแน่นหลังไปหมดเลย หลังจากนั้นผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็ใช้เครื่องเนี้ยครับนวดที่แนวสันหลังเนาะ ก็ ราคาก็ซื้อมาหกร้อยเจ็ดสิบบาทจาก Lazada นะ ดูก้องแก๊งนะ แต่ว่าทนอยู่นะ นี่ใช้มาเกือบสองเดือนแล้ว ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่ ตอนนั้นหนึ่งครั้งแล้วก็ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้า แค่นี้หายปวดแล้วครับ ปกติเนี่ยผมจะต้องเรียกหาหมอนวดแล้วนะ สามสี่ร้อยบาทก็ได้ละ นี่ซื้อหกร้อยเจ็ดสิบบาทเอง แล้วก็เอามาใช้ทำคอมก็ได้นะ ก็เวลาใช้ก็ เอายืนแบบนี้ครับ แล้วก็ติดพนัก ติดกำแพงก็ได้ ใครไม่มีเก้าอี้ก็ติดกำแพงครับ ก็เลื่อนไปตามสันหลังไปเรื่อยๆนะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่ต้องเรียกหาหมอนวดอีกต่อไปแล้ว วันนี้ผมก็ไปทำ มาอีก ปุ๋ยหมักในบ่อวงอีก สามบ่อนะ ที่หน้าบ้าน ก็ มาใช้เรื่อยๆครับ ใช้ทุกวันเลย สำหรับเครื่องนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยหกร้อยเจ็ดสิบบาท รวมค่าขนส่งก็ ต้องหาไซส์รูปร่างแบบนี้นะ จะใช้ได้สะดวกกว่าครับ สวัสดีครับ